สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ reaction series เรื่อง
ค่อยๆรัก
Step by Step
เย้ อี พี สองแล้ว
เย้สนุกมาก
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารอดูแม้ว่าเราจะ delay มาก
จริง
delay สุดๆ
สุด
มีคนบอกว่าแบบชอบมากกับการ react ฉากคุณเจ๋งเปิดตัวตรงนั้น
ทุกคนมันทนไม่ได้หรอกนะ
คือกรี๊ดดังมาก
มันจะไปทนได้ยังไง
ใครจะไปไหวซึ่งพี่โดนตอนแรก อี พี แรกไม่ได้มาแต่พี่โดนไปตามดู
ตามดูแล้ว
ก็คือจิกเท้าเราหนึ่งเขินมากมายอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมากทุกคนคือดีมากแล้วก็ อี พี สองเนี่ยน่าจะเข้มข้นมากๆอยู่ในสิ่งที่อยู่ใน title และ pilot มาโดยตลอดเลย
นี่ก็รอคอยเหมือนกันนะฉากนั้นอะ
จริงเป็นฉากที่เนาะทุกคนอยากรู้มากก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเล่ายังไงนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่พวกเราก็ยังมี membership ด้วยนะคะฝากด้วยนะทุกคนมีคลิปพิเศษมากมายเราอยู่ใน
ใช่
playlist exclusive for member นะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้าแล้วเราก็ยังมีปุ่ม Super Thanks
ชอบคลิปนี้เป็นพิเศษก็ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะทุกคน
กดได้เลยจ้า
พร้อมไหม
พร้อม
ไปเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ วี ที วี ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป อี พี สองจ้าทุกคน
สูตรสีเหมาะกับเขาดีจัง
ยืนกดดันแบบนี้คือกูช้ากว่าเดิมนะเอาจริงๆ
โอ้ยอุ้ยตาย
มาคุณเดี๋ยวผมช่วย
เอ่อขอโทษครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ขอโทษด้วยนะคะคุณเจ๋งค่ะพอดีหญิงนึกว่าน้องพัดเขาจะทำมาแล้วอะค่ะไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้อะค่ะ
ที่หญิงโยนขี้มาก
โยนขี้สุด
I prefer a professional looking presentation, just like you did a couple of times before.
Oh, I have my coordinator help and he did it like this.
โอ้ย
ๆกูละเกลียดอะไรแบบเนี้ย
แย่เนาะ
Sorry, I'm so sorry คุณเจมส์ Sorry ค่ะ
Yes. I'm the coordinator. My name is Pat. Thank you very much for your feedback. I admit that this time I made a mistake. The slide, they don't look professional enough. However, I really appreciate for your compliments. Thank you very much, Mister James. Because I have always been the one who cleans them up. Those professional looking slides from all the previous meetings.
เจือนเลย
เรื่องคุณหญิงไปแล้วนะครับ บอกเขาไปแล้วว่า เขาเป็นถึง head ของโปรเจกต์นี้เนี่ย เขาควรที่ต้องรับผิดชอบงานในส่วนตรงนี้เองได้ ไม่จำเป็นต้องโยนงานไปให้คุณทำ
คุณเจ๋งเข้าใจพัดใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนหน้าที่ของคุณเนี่ย ก็คือการสนับสนุนข้อมูลแล้วก็ feedback ให้กับทางเอเจนซี่
ใช่ครับ แต่ว่าพัดก็ต้องทำตามที่พี่หญิงสั่งตลอดอยู่ดี ขอบคุณคุณเจ๋งมากๆเลยนะครับ ที่เตือนพี่หญิงให้
แล้วทำไมคุณไม่ลองปฏิเสธเขาไปบ้างล่ะครับ
ฉันเข้าใจ
ก่อนหน้านี้พัดเคยปฏิเสธไปแล้วครับ แต่พี่หญิงก็ยังบีบให้พัดทำอยู่ดี
แล้วคนแบบนี้อยู่นานด้วยนะในองค์กรอะ
พี่หญิงก็จะหาว่าพัดไม่มีน้ำใจ
คุณพัดก็เลยไม่พอใจใช่ไหมครับ ผมเข้าใจนะครับ ที่คุณคงรู้สึกเหมือนถูกใส่ร้ายอะคุณหญิงเองเนี่ยเขาก็ทำไม่ถูกหรอกครับ ที่เขาโยนความผิดให้กับคุณนะแต่ผมว่าคุณควรจะต้องใจเย็นกว่านี้ แล้วก็หัดควบคุมอารมณ์ให้ได้เหมือนคนที่เขามีวุฒิภาวะเขาทำกันนะครับ คุณยังเด็ก คุณเลยยังไม่เข้าใจถึงเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือของทีม
พัดเข้าใจครับ แต่ว่า
แล้วทำไมคุณถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ล่ะครับ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าแผนกของเราเนี่ย เป็นแผนกที่แยกออกมาจาก marcom แปลว่าเราเนี่ยต้องใช้ resource ของบริษัทเพิ่มมากขึ้น ผู้ใหญ่เนี่ยเขาย่อม expect ผลลัพธ์ที่มันจะต้องดีขึ้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นในวันนี้เนี่ย มันคือความไม่เป็น team player ของพวกเรา ผลงานของพวกเราตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นชิ้นเป็นอัน ผมเนี่ยกลัวว่าวันหนึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะเห็นความไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผนกนี้เขาอาจจะยุบเราไปเป็น marcom ทีมเดียวเหมือนเดิม แล้วก็จ้างเอเจนซี่จากข้างนอกมาทำงานในส่วนตรงนี้แทน มันก็เป็นไปได้
สงสารน้อง
ทีนี้คุณเข้าใจถึงผลกระทบของเรื่องทั้งหมดนี้แล้วหรือยังครับ คุณพัด
ตายตายตาย
หนึ่งนึกของมาก
จริงกลายเป็นเหมือนแบบอ้าวกูผิดทุกอย่างเลย
คือคุณเจก็พูดถูกแหละ
อืม
เป็นอย่างนี้เสมอนะทุกคนทุกองค์กรเลย
ใช่ใช่
ในเมื่อมันมี
สงสารน้องอ่ะ
ใช่ เล็กๆของมัมมี่
เซ็ง
น้องพัด น้องพัดคะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าคะ
น้องเล่นดีเนาะ
ไม่ได้หมดเลย
พอดีคุณเจ๋งเรียกประชุมด่วนนะคะ
โอ้ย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 
ว้า
รีบตามมาด้วยนะ เออสินค้าใหม่ของบริษัทเราค่ะ Lively Plus เนี่ย พวกเราไม่ได้ทำเหรอคะ
ในส่วนของ Lively Plus เนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแลให้เองครับ
ค่ะ
ส่วนคุณพัทหลังจากประชุมเสร็จแล้วเข้ามาพบผมด้วยนะครับ
อีพวกนี้นี่
แต่หญิงเปรมอ่ะมึงเอาให้รอดอ่ะหญิงเปรม
โชคดีนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพัทได้แนะนำผมเรื่องการออเดอร์สินค้าล่วงหน้าผ่านทางเพจ เป็นการแก้ปัญหา pain point ของลูกค้าได้ดี
ผมน่ารักจัง
เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุน แต่คนกลับมองข้ามมันไป ผมเลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มี potential นะครับ ผมก็เลยอยากจะให้โอกาสคุณได้พิสูจน์ตัวเอง
แป๋วมาก
ผมจะให้คุณไปทำ research and strategy แล้วนำมาเสนอผม ถ้าเกิดคุณทำได้ดีเนี่ย ผมจะให้คุณถือแบรนด์นี้ไปเลย คุณโอเคไหมครับ
โอเคครับ พัดจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ตาใสมากเลยอ่ะ
เหมือนจ้าไข่มุก
คุณลองเอาตัวอย่างสินค้าไปศึกษาดูได้นะครับ
หมูอ้วน
เขินใช่ไหม
เชิญครับ
เสียงดีเนาะโดนสิ
ส่วนนี้คุณแนน Digital Marketing Specialist จะมาให้คำปรึกษากับทุกทีมนะครับ ถ้าคุณพัดมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยก็ปรึกษาคุณแนนได้เลยครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมพัดนะครับ
สวัสดีค่ะน้องพัด
เขาน่าคุ้นมาก
นี่ไง คิดก่อน ลงมายิ้มได้แล้วหนวดเงาขึ้นน่ารัก
รู้สึกแบบ happy ในการทำงานมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้น
โอ้ยใช้คำมาเหมือนกันเลย
จอยละ
เอาพี่เนี่ยฉันฉันฉันเชื่อว่าเขาเป็นคนดีฉันฉันขอ
ออฟฟิศนี้มีเครื่องทำกาแฟสดให้อย่างนี้เลยเหรอ
อืมพี่แนนกินปะ
ทำเป็นเหรอ
เป็นสิ
เอ้ากินสิ
สวยอะ
เขาดูเป็นสาวเอเจนซี่จริงๆเลยอะแบบ
แบบมั่นใจกระฉับกระเฉง
เป็นสาวการตลาดจริงๆนะ เป็นลุคอย่างนี้เลย
ชุดสวยทุกวัน
จริง
ใช่แล้วครับ
พร้อมนำเสนอ
อีป้าหญิง
อีป้าหญิงกับอีเปรมสู้ๆนะ
หวังว่างานแกจะรอด
จริง
เขาสังเกตนะนั่นน่ะ
เขาจากคนไม่ทำงานมาอยู่ด้วยกันให้มึงเจริญพรไปด้วยกันเลยค่ะ
จริง
เชิญนั่งก่อนครับ โทษทีนะครับที่ผมเรียกคุณมาก่อนเวลานะแต่พอดีผมมีประชุมด่วนตอนสี่โมงเย็น
ครับ ให้พัด present เลยไหมครับ
ยังไม่ต้องครับ แต่เดี๋ยวผมจะ comment presentation ของคุณคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ในส่วนของเนื้อหาเนี่ย ผมว่าโอเคแล้วนะครับ คุณแสดงให้เห็นถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราได้ดี การเล่าเรื่องของคุณก็น่าสนใจมากขึ้น ชี้ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยชอบการเสี่ยงโชค แล้วคุณก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่คนในสังคมเข้าใจอย่างกาชาปองหรือว่ากล่องสุ่ม แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เรื่องความสดชื่นและก็เรื่องสุขภาพเอาไว้ได้ ตรงนี้ผมขอชื่นชมครับ แต่แต่ละหน้าคุณวางไม่เท่ากัน เดี๋ยวชิดขอบ เดี๋ยวห่างจากขอบ ถึงแม้ว่ามันจะแค่นิดเดียวเนี่ย แต่ผมว่ามันมันก็ดูไม่เรียบร้อยครับ คุณควรที่จะ set up item พวกนี้ใน template ไม่ใช่มาวางแปะเป็นหน้าๆแบบนี้ การจัดขอบตามแนวกระดาษแต่ละหน้าของคุณก็ไม่เท่ากัน ไปเรียงมาใหม่นะครับ ผมอยากให้มันดู clean กว่านี้
ทุกหน้าเหรอครับ
ทุกหน้าเลยครับ
คนที่มันไม่ตรงมันก็จะไม่ตรง
รูปรูปนี้คุณจะสื่อถึงอะไรครับ รูปหน้ายี่สิบสองนะ รูปนี้มันมันตรงตัวเกินไปอะครับ คุณควรที่ต้องใช้รูปที่มันสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็โน้มน้าวจิตใจคนได้ ผมขอแนะนำนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จในฐานะ marketer เนี่ย คุณควรที่ต้องได้ทั้ง art และก็ science
ครับพัดเข้าใจแล้วครับว่ามันยังไม่โอเค
เป็นคนพูดตรงไง
แก้ให้นะครับ
เข้าใจปะแต่สิ่งที่เขาพูดมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เข้าใจไหม
แต่ก็ดีนะแบบติแบบตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อมจะได้แก้ถูกจุด
เอออันนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยดูคุณกับคุณแนนจะสนิทสนมมากกันเป็นพิเศษนะผมกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าไม่ดีอะครับ
มันไม่มีอะไรเลยนะครับ พี่แนนเป็นแค่พี่คนหนึ่งที่พัดคุยด้วยได้ครับ
ผมเข้าใจครับ แต่ว่าคุณก็รู้ว่าคนที่นี่เขาเป็นยังไง
แล้วคุณเจ๋งจะให้พัดทำยังไงล่ะครับ
รักษาระยะห่างไว้ก็พอครับ
มันก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรมากมายขนาดนั้นเลยนะครับ
แต่คนอื่นเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิ ผมแค่ไม่อยากให้เป็นประเด็น เพราะว่าคุณแนนเองเนี่ยเขาก็ตำแหน่งสูงกว่าคุณ ผมกลัวว่ามันจะดูไม่เหมาะสม ขอตัวก่อนนะครับ
ขอฟูจิมัทฉะแก้วหนึ่งครับ
อยากกินชาเขียวเลยว่ะ
จริงไม่เชื่อ
พี่แอ๊
พี่แอ๊ แหมไลน์ไม่ตอบเลยนะ
พัดมาได้ไงเนี่ย
นี่พี่กินกับใครอ่ะ
มา เออ
พัด
มาแล้วโว้ย
อย่างรวดเร็ว
พัดพัด
พัดเดี๋ยวดิพัด
พุทธ
ทำไมกูไม่รู้ว่าพัดกลับมาไทยแล้วอะ
เออ พุทธเดี๋ยวเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติครับจากศิลปินนักร้องนักแสดงที่เป็นกระแสมากๆในตอนนี้รวมถึงเป็นผู้มีอิทธิพลทางสื่อออนไลน์อีกด้วย ขอเรียนเชิญคุณ พุทธพัชรพลธนวงศารัตน์ครับขอเรียนเชิญครับ
WatchWhy Channel
เจอแล้วเจอไม่หยุด
เจอแล้วจะไม่หยุดถูกต้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจมากที่วันนี้นะฮะผมจะได้มาแชร์ข้อมูลที่น่าสนใจ ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ครับผม
จิตหลุดไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
นี่ไม่ใช่ของพันนะครับ
นี่ไม่ใช่ชื่อพัดเหรอนี่ไง
ตาย
กุ๊กกี้
กุ๊กกี้เออพี่เนี่ยน่ารักจัง
ไปละพี่ไปทำงานแหละ
พัดครับ
ครับ
หอบหอบ พัดครับ
คุณเจ๋งมากสีอะไรประมาณอย่างนี้
จริง
สี
ไม่ใช่ทุกคนจะใส่ได้นะสีน้ำตาลมันแก่
สีกากีอ่ะเออมันแก่มากมึงแต่เขาหล่อมากเลย
คุณเจ๋งแบกได้ทุกชุดงง
เมื่อคืนผมลองไล่ดูสไลด์ของคุณแล้วก็เลยถือวิสาสะปรับแก้มาให้แล้วนะครับ เพราะคุณไม่น่าจะทำทัน พอดีคุณนาเดียเขามาไทยครับเราก็เลยต้องรีบกันหน่อย
พัดถามได้ไหมครับว่าพัดทำพลาดตรงไหน พัดจะได้ปรับปรุง
ปัญหาเดิมๆครับ สไลด์ของคุณยังดูไม่ clean รูปที่คุณใช้สื่อสารมันก็ตรงตัวเกินไป อ๋อ วันนี้คุณเอ๋ยเขาไม่ว่าง ผมรบกวนคุณจด minute แทนให้ด้วยนะครับ
เกลียดมาก
เกลียด จด minute ที่สุดเลย
กับอีกอย่างหนึงคือการถอดเทปประชุม
จริง
ไปขี้ทั้งหมด
เสียเวลา
So that concludes our presentation. Thank you.
อุ้ย
Okay. Thank you very much. I think the strategy part is great, simple but powerful.
สวยจังเลย
I suggest you to come up with something more newer. We need something more trendier. Can you do that?
Um, excuse me?
Yes, Pat.
So I had something to present.
Okay.
Yeah.
I think this is amazing. This is exactly what we need. Well done, Pat. This is great.
Thank you. Thank you.
กูเขิน
เขินเขินเป็นไรวะ
เฮ้ย น้องพัดนี่
เจมส์หยุดเลย
เต็มเต็มๆอย่างนี้ ตัวตึงเหมือนกันนี่หว่าเอ้ย
อะไรวะพี่
เกลียดคนแบบ
แหม นี่ขนาดมีแฟนอยู่แล้วนะนางยังติดแจเลย เฮ้ย บอกหน่อยดิเด็ดปะเด็ดปะ
เฮ้ยเหี้ย
เกลียดอะ
น่าเกลียด
คือพัดกับพี่แนนไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
เฮ้ย พี่รู้ พี่ดูออกเอ้ยบอกเด็ดปะเด็ดปะ
จริงๆครับพัดเป็นเกย์
โอ้อย่าซีเรียสดิวะ ผู้ชายเหมือนกัน พี่บอกใครหรอกเออเชื่อดิ
จริงๆครับ พัดไม่ได้ชอบผู้หญิง
ถ้าอย่างนั้น แนนก็เป็นเพื่อนสาวพัดอะเด็กใช่ปะ
เสือกจริงเลย
มารยาทคือศูนย์อะ
รูปร่างอย่างนี้
มึงแต่เขาเล่นดีนะ
ก้นอย่างนี้
จริง
เออแต่เขาเล่น
พี่ฮิมเล่นดี
พัดก็เป็นรับประเด็กใช่ปะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดใจเย็นมาก
toxic สุด
ป้าหญิงเหรอ
คุณเจ๋งให้มาเรียก
พี่พี่แค่แซวเล่นเฉยๆว่ะ
พี่เริ่มทำตัวเป็นชายแท้แล้ววะ
เออ
มันทุเรศอ่ะ คุณเจ๋งครับ ถ้าเป็นเรื่องวันเนี้ยพัดขอคุยพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ผม
ที่ผ่านมาเนี่ย
ขับเขามากเลยว่ะ
คุณทำได้ดีนะครับ ไอเดียของคุณดี ผมต้องยอมรับในความสามารถของคุณในตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรอยากจะนำเสนอเนี่ย คุณควรจะบอกให้ผมรู้ก่อน ไม่ใช่ไปทำแบบนั้น อยู่ดีๆ คุณก็พูดออกไปแบบนั้นเนี่ย ผมไม่รู้อะไรมาก่อนเลย ผมจะตอบอะไรด้วยก็ไม่ได้ ไอ้รูปพวกนั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็น
ผมเคยส่งให้คุณเจ๋งแล้วนะครับ
ยังครับ ยังไม่เคย ถ้าคุณบอกผมก่อนเนี่ย เราจะได้แปะรูปลงสไลด์ให้มันเรียบร้อยสวยงาม ไม่ใช่มาเลือกจะเปิดจากโฟลเดอร์ที่มันไม่เป็นระเบียบแบบนั้น หรือคุณจงใจทำแบบนี้เพราะคุณอยากจะเอาคืนผม
โอ๊ยประดังประเดนะ
อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานครับ
ช่วงนี้หนู bad day บ่อยมากลูก
เองให้เรียกว่า ต้องมูด่วน
พระศุกร์เข้ามาเลย โอ้ยร้องไห้
ร้องไห้ไปเลย
โอ้ยแม่
ไม่พร้อมคุยวันนี้เข้าใจไหมคุณเจ๋ง
คุณพัดคุณร้องไห้ทำไมเนี่ย คุณมาร้องไห้ในที่ทำงานแบบนี้เนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนอื่นเขาจะมองคุณว่ายังไง
มองยังไงครับ
มันดูไม่เป็นผู้ใหญ่ครับ มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือของคุณนะ
พัดว่า คุณเจ๋งกลัวตัวเองจะดูไม่ดีมากกว่าไหมครับ พัดขอโทษนะครับ ที่มาร้องไห้ในออฟฟิศคุณอะ
แม่
เอ้าพัด พัด พัด
ประเมินหัวหน้างาน
โหพี่แอ๊คุณว่างวะ ในเรื่องพี่
เด็ดเลย
เอาเมา
ชื่อแม่นี่นะ จะพูดยังไงก็เหมือนชมอ่ะ เจ๋ง
เจ๋ง
ตรงนี้อาจจะขอด่ากลับอย่างสุภาพด้วย academic vocabulary ที่คุณเจ๋งเนี่ยได้
เออ
จัดไป
ชอบมาก
สีน่ารักมาก
My manager shows consideration for me as a person.
เอาไปเลยหนึ่งดาวเต็มห้า You never care about me at all.
Never care about me at all ค่ะ
ขนุนช่วยด้วย
Micro manage Micromanage คือการทำงานของผู้จัดการที่มีพฤติกรรมการจัดการแบบ จุกจิกจู้จี้
เออไอ้คุณเจ๋งเนี่ยแม่งโคตรจะ micromanage
เออ
แล้วถ้าไม่ไว้ใจอีพัทขนาดนั้นทำไมไม่ไม่ทำงานคนเดียวไปเลยวะ
ใช่ปะ
เออทำทุกอย่างเองไปเลย ไม่รู้คนอื่นเขารู้สึกไง กูว่าไม่แปลกใจเลยทำไมโดนลูกน้องรุมสาป
กูว่ามึงก็อินเกินไปอีแอะ
ว่ะ
คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้เว้ย หรือว่าถ้าเป็นเขาอาจจะโดนกดดันจากคนรอบตัว เขาเลยต้องเป็นอย่างนั้นใครมันจะอยากไปนั่งด่าคนอื่นทุกวันวะ
แล้วมึงจะไปเข้าข้างมันทำไมอีหนดโดนกดดันแล้วไงวะ แล้วต้องมาลงกับอีพัทเหรอเออเนี่ยน้องเป็นพนักงานก็ไม่รู้จะเขารู้กันหรอ
เออ กูเข้าใจแต่แค่ไม่อยากให้มึงตัดสินเขาแบบนั้นไง คือมึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มึงฟังน้องเขามาอีกทีด้วย กูว่า มึงน่าจะอคติกับคนรวยเว้ย
กูไม่ได้อคติ กูแค่ถอดที่มันทำกับอีพัทไอ้ที่มึงอะตอนมึงโดนเจ้านายมึงใช้งานจนมึงเข้าโรงพยาบาลอะมึงยังมาสาบอยู่เลยอีจะมาโลกสวยอีกดอกที่เรื่องของมึงมึงก็พูดได้ดีหนุ่ม
ของพี่เก่งมาก
เก่งมาก
เจือน
เจือน
ผสมโลกด่วน
มา
กูยอมมึงก็ได้
ยอมก็ได้
เอาเลยพัด
เหรอ
ใส่หมดแม็ก
เอา
ชน
โอ้ดีมาก
เฮียฉากน่ารัก ชอบมากประเมินตอนแบบสติไม่ค่อยครบเท่าไหร่
จุกจิกจุกจิก
You ไม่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  My manager micromanages me, which causes discomfort. He always wanted to direct everything in his own way.
มาโหมาโห
Felt as if he never trusted me. And that really demotivated me. แรงไปไหมวะ
มา
ช่างแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยว จะส่งแล้วเหรอ
แล้วของเรา
เออ
เอ่อ พัดพิมพ์ภาษาอังกฤษแบบเนี้ย พี่ว่าเขารู้นะ
พัดโดนไล่ออกได้เลยนะเว้ย อะไร
ห้ามน้องทำไมล่ะ
โอ้โห แล้วตอนโดนไล่ออกมึงช่วยน้องไหมล่ะ
โดนยัง
ก็ก็ใช่ไงให้มันคิดอีกทีนึงก่อนไง เออ หมดเรื่องหมดแล้ว
ส่งเลย
ลั่น
ลีลา
ลูก
ใส่ชุดอย่างนี้เราดีจังเลย
สบายๆครับก่อนนอนครับ เฮ้ย
โอ้ยผ่อนมาก
อยากดูต่อ
เนี่ย
พอจะมีวิธีดึงใบประเมินกลับมาก่อนปลายทางเปิดอ่านไหมครับ
ระบบจะถูกส่งอัตโนมัติไปหน้ากล่องของคุณเจ๋ง
น้องพัดคะคุณเจ๋งเรียกพบค่ะ
ผมสังเกตเห็นว่าพัดทำงานมา สาม เดือนแล้ว แต่ว่างานเดินช้ามาก ถ้าพัดไม่อินเนี่ยจะย้ายไปทำโปรเจกต์อื่นก็ได้นะครับ
เจนว่างเปล่าจอร์จจะชวนไปวันเกิดพี่เต้ที่ร้านเพิร์ดโอลิเวอร์
เป็นเพื่อนหน่อยฮ่ามานู่นแล้ว
เฮ้ยเจ๋ง
พี่สาม จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาชื่ออะไร เรื่องเดินเร็วมากเลยสะใจเวอร์ ไปเจอกันคลิป recap นะคะทุกคน